อะไรเนี่ยเออ สี่คนสี่คนสี่คน
โอ้ รอบนี้ player สี่คนเลยเว้ย
บอสหรือเปล่า
ใครถึกจะได้ขับตามถูก
อะไรล่ะเราดู
บอสเลือดเท่าไหร่เนี่ย
ดูเลือดดิ เลือด สี่ร้อยแปดสิบอะไรนั่นมันเอก
สี่ร้อยแปดสิบ
นี่เลือดสามร้อยเจ็ดสิบเอง
เอกอะเลือดเยอะแต่เราอะเกราะหนาทุกด้าน
แต่เราบางสุดไง
เลสโก้โคปิโก้
ถอยหลังก่อนเลย
เราดูเราดูดีกว่าเราดูดีกว่าว่า เอ ไอ จะ
ไปไปเลยไป
ไม่ <laughs> อย่าดันดิ
ไปเลย
อย่าดันเราดูเราดูว่าเอ
ดันตูดไป
ไอ ไปฝั่งไหนแล้วเราก็ไปฝั่งที่มันแบบมันเหลือ ไปขวาดีกว่าแต่ว่า
ไปซ้ายกันหมดเลยส่วนใหญ่เนี่ย
เพราะว่าเดี๋ยวขวาเดี๋ยวขวากำลังน้อยเดี๋ยวเผื่อมันบุกขวามาจริง
ไหนแมป
ไปตามเมสซี่
เฮ้ย อย่าลืมเกมนี้มันต้องลุมไงลุมกระทืบ
ก็ใช่ไงก็ฝั่งนั้นมีเอไอแล้ว ใช่นั่นเพื่อนเรา
อันนี้เพื่อนใช่ไหม
เราไปกับ player สบายใจกว่านะ
อ๋อเออ
เฮ้ยโอ้โหมันขับมา
มาแล้ว
ทำไมเพื่อนอ้อมไกลเออ
กลางเหรอ โอ้โห มันกล้ามาก
ตรงกลางเขาดิ่งมาเลย
มันกล้ามากมันคิดว่าไม่มีใครอยู่กลางสินะ
ดิ่งมาเลย
พระเอกพระเอกตัวเอง <laughs> ท่านผู้เจริญ
เรายังอยู่นะจ๊ะ
<laughs>
ถึงกระถอยกันเลยเอ้ยสองคันเลยว่ะเดี๋ยวไปอ้อมหลังแป๊บนึง
ไปเลยไปเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมเราโดนยิง เราโดนจากระยะไกล จังเลยอ่ะมันมาสามคันเลยนี่หว่าโอ้โหนี่ก็
อ๋อมาตรงกลางคนเดียวเลยนี่ว่ะ
นี่มากลางเลย ตอนนี้เราไม่เห็นใครเลยนะถ้าถ้า mark ทีได้ mark ให้หน่อย เอา player ก่อนนะ
โอ้ย โอ้ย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 
อ๋อยิงไม่โดนไอ้ห่า น้องเอก ทำไมเอกชอบบังวิถีกระสุนเพื่อนเนี่ย
อืม
เรียบร้อย
มันแค่ในข้าวอยู่เลย
อ้าว โต๊ดไปตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
เอาโต๊ะแห้งไปแล้ว
โต๊ดโต๊ดนี่โต๊ดหาเรื่องแบบว่าจะออกจากห้องแล้วก็ไปนอนเลยใช่ไหม
ไม่ ใครๆเขาก็ต้องการชัยชนะ
มันเป็นแผนของโต๊ดใช่ไหมฮะถามจริง
เอกถอยเอกถอย
โอ้เลือดเหลือสิบเจ็ด
อืมไอ้นั่นมันยิง
มีที่ซุ่มมามีนี่
เอ้ย
เรียบร้อย ดีนะเอาปืนเอาปืนกระบอกหกมามันเลยยิงแค่แบบไม่กี่นัดก็พังแล้ว
เออก็ยังดี
แต่ข้อเสียก็คือมันไอ้นี่มั่งมัน
player
เฮ้ยมันรถอะไรวะ
player เหลือสอง
มันอยู่ตรงไหน
มีที่เติมเลือดไปเนี่ย
นู่นนู่นนู่นซ้าย ซ้ายเลย
เราเห็นเราเห็นกระสุนมาแถวๆเนี้ยแต่ไม่รู้ยังไง
อยู่โอ้ยิงโคตรแรงเลย ปืนอะไรวะนะยิงโคตรแรง sniper
แต่เราไม่รู้มันเอารถถังอะไรมา
รถถังเบา
player เหลือ player เหลือสองคน
นัดเดียวแบบ ตรงนี้เป็น อ เอ ไอ
รถถังกลางสองคัน
โอ้ย แต่เรานัดเดียวเราก็ตายนะเนี่ย
<laughs>
เอ้ยเจออีกคันหนึ่งเพเยเออ
เอาเอก แปลว่าอยู่ขวาใช่ไหม เอ้ยอยู่ซ้ายดิ
ซ้ายแปลว่าซ้ายเอไอสองคัน
สามคัน
คือเราหมายถึงขวาเป็นที่ไง
สามคัน
เอ ไอ สองเอ้ยเพื่อนสองคันหมายถึงหมายว่า player สองคัน แต่ฝั่งเราอะเหลือเหลือคนสอง ไม่อยากไปฐานไกลอะเพราะกลัวแม่งวิ่งมายึดไงเพราะว่า
สองสองเหมือนกันนั่นแหละ
ก็เจอ เอ ไอ ก็เก็บ เอ ไอ ไปก่อนกัน เราจะได้เปรียบ จำนวน
โดน spot จากอะไรวะเนี่ย มันเห็นเราเหรอ
ซ้ายมือไง ใช่ เรายังเห็นมันเลย
ไม่มุมมองแต่ละคนไม่เหมือนกัน
มันมีอัพไอ้นั่นได้ไง เพิ่มระยะในการมอง แต่ว่ามันแม่งแพง
แต่เรายิงมันไม่ได้เลย
อยู่ทางซ้ายเห็นปะล่ะ
แม่ง spot spot รัวๆเลย
อ่าฮะ มันโยกหลบ
อ้อไอ้นั่นตายห่าไปแล้ว
เน้นเน้นมาอยู่ตรงนี้นะเว้ย เราไปคันหนึ่งแล้วว่ะ
มันโคกันเนี่ยมันโคกัน เราถอยกัน
ว่าดูแต่ภาพโต๊ด
<laughs>
มันยังไม่ชนะว่ะ
ไม่
ต้องอีกเกมแล้วว่ะ
คือแบบนี้มันเหมือนแบบโดนถ่วงเวลา
ไม่
อะไรนะ
ให้ เอ ไอ มันพังไปเรื่อยๆอ่ะ
แต่เราต้องให้ เอ ไอ ของมันพังมากที่สุดก่อนนะถึงจะดี จะได้เราเน้นจำนวนในเกมนี้เน้นจำนวน
อืม
ยิ่งจำนวนเราเยอะเรายิ่งได้เปรียบ
เดี๋ยวแม่งหนีกันหมดเลยอ่ะ
ก็มันพอมันเจ็บ มันยิ่งมันเจ็บหนักปุ๊บมันก็จะย้ายจุดกันเลยจากที่สังเกต
เรากลัว เรากลัวมันอ้อมมันมาสองทางไงแล้วประเด็นคือแบบไม่มีใครดูแลสองทาง
ฝั่งโน้นคนใช่ไหม
อุ้ย
ใช่
คนคันหนึ่ง
โดน
เออย้อนอยู่
คนสองคันเลยละมั้ง เออ ใช่ไหม
เราต้องจอดอยู่เฉยๆว่าไม่งั้นเล็งไม่ได้
สองเลยวะโอ้ กระสุนไฟเหรอ
เปล่าไม่รู้อ่ะ
เราบอสใช้กระสุนไฟเหรอ
เรายิงออกไปแล้วมันก็เป็นอย่างนั้นอ่ะ
อ๋อเห็น เพราะว่า เห็นมันไฟไหม้ไงแบบโอ้โห
โห เห็นแต่ว่ายิงไม่ได้
เอาเลยบอสเห็นไหมนะ
รถมันเป็นไร
ยิงไม่ได้
เนี่ยเอกกว่าเป้าเราจะบานเสร็จอ่ะกว่า
ติดไฟไหม้
<laughs> กว่าเป้าเราจะหุบอ่ะ เราไปธงก่อนแล้วกันเราว่ามันโดนธง
กระสุนบอสกระสุนไฟมาปะเนี่ย
ไม่รู้เราเอากระสุนปกติแต่ว่าเราเปลี่ยนป้อมปืนใหม่มา เราเปลี่ยนป้อมปืนที่ยิงแรงที่สุดเลยอะในในในสายเนี่ย แต่ว่าข้อเสียก็คือ reload นานบวกกับเป้าหุบช้า
มันโดนกี่วิอะ
reload ห้าวิเป้าหุบนี่คือสิบวิ โคตรนานอะ <laughs> เหมาะกับยิงประชิดมากกว่านะเอาจริงยิงไกลๆเป็น snipe อะมันต้องต้องไม่ให้รู้ตัว
ไอ้นี่ไปฐานละ เอ ไอ มันก็เข้าฐานสิ
เอ ไอ มัน
ไปแล้วไปแล้วเข้าฐานแล้ว
ขับเดินหน้าถอยหลังอย่างนั้นอยู่แล้วล่ะ เรื่องปกติ
เหี้ย
เดี๋ยวมันก็เลี้ยว <laughs> หักโค้งเลย ตัวบอกเดี๋ยวเข้าฐานแล้วแม่งดิฟเลย
โอ้ยเหี้ยเลย
ดิฟออกเลย เจอไหมน่ะพ่อตอ่ะนั่นแหละเจอคันหนึ่งแล้ว player ป่ะน่ะ ไม่ใช่ เอ ไอ
ใช่เห็นแล้วแ
ใช่
บอส player อยู่ข้างหน้าบอสใช่ไหม
ต่ว่ามันยังซ่อนตัวอยู่ มันรอคุมเชิงอยู่ว่าใครจะออกมาก่อน
อยู่ข้างบน
แต่ถ้าเรารออยู่อย่างเงี้ยมันก็ไม่มีประโยชน์อ่ะ
ข้างบนก็เสียเปรียบข้างล่างมันเงยขึ้นมาได้
อืม
เออ
ถอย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 
ก็รอให้มันขึ้นมา
ถอยลงมา
ไม่ได้ยิงไม่ได้เรายิงไม่
โอ้โห
ถอยถอยมาถอยมาก่อนเราต้องให้มันอยู่ที่สูงให้ได้
ได้
งั้นก็ถอยมา อันนี้บอสก็เงยอย่างเดียวดิ ไม่ต้องไปไหนไกลเพราะถ้ามันจะก้มลงมันก็ต้องเอารถลงมา
ตอนนี้มองไม่เห็นแล้วมันอยู่ไหน
มันน่าจะอ้อมมา
ไม่รู้ดิที่คิดอาจจะอ้อมซ้ายหรือเปล่าเห็นมันเดิน
คือรถมันหายไปเลยเว้ย
นั่นไงนั่น
ไปล่าสุด
เนี่ยรถมันเนี่ย
ไงนั่นไง
นั่นไงนะด้านด้านซ้ายนะใน หลังหิน
ตอนนี้เพื่อนเราเนียนอยู่
หลบหลังหินนะตอนนี้
เออ
ถ่วงเวลาเล่นกับมันหน่อย
อ๋อ เอ ไอ อ๋อฝั่งนี้เหลือข้างหน้าบอสเหลือแค่ player คันเดียว แต่อย่างที่บอกถ้าพลาดกันโดนลุมก็จบเหมือนกัน
ไอ้นั่นกำลังกลับมา
แต่ไอ้กลัวไอ้คันที่แบบ เอ ไอ ไปเนียนยึดอะ
มันกำลัง
อืม
กลัวแบบเอออยู่ดีๆมันก็เดินออก
เล็งบอสอยู่
ไม่ใช่ไอ้คนที่ที่ไปยึดแต่เป็นเป็นเป็นคนเอ้ยเอาไม่มีคนแล้วนี่หว่า
เอไอ นี่เดี๋ยวบอสคนเดียว
ก็ใช่ไงก็เลยพูดอยู่
มันมา มันกำลัง หมุนอยู่
หาแนวหาทำเล
อดทนไว้นะเอไอ
อดทนไว้ อดทนไว้สี่สิบวิสี่สิบวิ
งั้น เนี่ย
เอ ไอ อย่า
ประเด็น
เอไอ
เผลอแบบ
ประเด็นคือเราต้องถ่วงเวลาไอ้
จะตายแล้วตัวหนึ่ง
เปลี่ยนใจหรือขับเคลื่อนนะ
player คนนี้ไว้เว้ย
เอ ไอ ตายไปแล้วหนึ่ง
ไหนเข้าไปทักทายมันหน่อย
อารมณ์แบบเฮ้ยเฮ้ยอย่าออกนอกวงนะเว้ย
ไม่เรากลัวไม่ไอ้ player ที่มันอยู่กับเราอ่ะเรากลัวมันมันหนีไงมันหนีไปยึดไงเข้าใจปะ
สามสิบวิเอง ไม่ใช่แต่เราลุ้น เอ ไอ ที่มันอยู่ในวงเนี่ยมันชอบแบบเดินเฉียดวง
รถมันหายไปแล้วอ่ะ
แล้วมันก็ขับไป
มันกลับฐานแน่เลยว่ะ
กลับ
กลับช้า
ถ้ากลับก็ดีไปสิบห้าวิไม่ทันหรอก
อ่ะกูวิ่งมากลางสนามนี่เลย นั่นไงมีการเคลื่อนไหว มีการเคลื่อนไหว
เจ็ดวิ
มีการเคลื่อนไหว อย่าเพิ่งออกอย่าเพิ่งออกเส้นกูขอร้องกูขอร้องอีกนิดเดียว
ห้าวิ
yes
ชนะแล้ว
โอ้ยเฮียลุ้นมาก
ได้แล้ว
<laughs>
นี่ไงเห็นปะเนี่ยไอเนี่ยมันมันมากลับมายิงจริงๆด้วยเห็นปะ
แม่งขับ กลัวมันขับออกอ่ะ
อยู่เพราะอยู่ๆมันหายไปเลยเว้ย
เออ
โอ้โหเป็นไงโต๊ดรับชัยชนะโดยที่เจ้าตายคนแรก <laughs>
แต่แบบแม่งเอ้ยทำไมไม่แพ้วะจะได้
โอ้แล้วโต๊ดออกอย่างไวอ่ะดูดิ
ล้างโต๊ดอยู่ต่อ โต๊ดไม่คิดจะคุย
เออไม่คิดจะบอกลากันเลยอะ
อะไร ลากันหน่อยเลยไม่ออกแล้วเหรอ
แบบ คอสโรดเงี้ย
ว่าเธอได้สักที อัพเครื่อง
โอ้
โอ
โอ้
้
โอ้